สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอน เฟมิลี่ นะคะ ก็ ปลูกต้นไม้นะคะ สั่งต้นไม้มาจาก Lazada นะคะ ก็มีต้นอะไรเนาะนะคะ ไม่รู้มีต้นอะไรบ้างนะคะ สั่งมาลืมแล้ว แต่ในนี้ก็จะมีชื่ออยู่นะคะ มีชื่ออยู่ เขาบอกว่าให้ดูแลต้นไม้ยังไงนะคะ แล้วก็วิธีการแกะ เขาก็จะมีให้เราดูนะในนี้ นะก็มีสองรู้สึกว่าจะสามต้นเนาะ นะเพราะว่า อันนี้น่าจะเป็นต้น นะไม่รู้อะไรนะ เอฟ ซี เดี๋ยวลองดูก่อนนะเขาจะมีชื่ออยู่ นะเขาจะมีชื่ออยู่ นี่นะคะ ก็จะมาปลูกนะคะ นะเดี๋ยวให้ป้าดามาปลูกให้นะคะไป จะเป็นต้นมะม่วงนะคะ ต้นมะม่วง อ่าอันนี้ต้นมะม่วงนะก็จะอยู่ ตรงบริเวณตรงนี้นะคะทุกคน อ่านี่นั่นจะเป็นต้น อะไรเนาะนะคะ ดินยุบอยู่นะคะตอนนี้ ดินกำลังยุบอยู่ ตอนนี้ดินก็กำลังไหลลง นี่ค่ะ ดินกำลังไหลลงนะ ดินที่ดินของ เอส เอ็น เอ นะคะ นี่ค่ะไหลลงนะคะ เอฟ ซี นี่ ให้ป้าดามาช่วยนะคะ ให้ป้าดามาปลูกให้นะคะ มือเย็น ให้คนมือเย็นมาปลูกนะคะ
โอ้ปลาขึ้นมาหรือเปล่า
นี่นะคะ เราต้องให้แม่ดาช่วยนะคะ พอแม่ดามือเย็นปลูกอะไรก็ขึ้นสวยงาม เออ
แต่ว่าดินใหม่แบบนี้นะปลูกอะไรก็งามเอง
ใช่ เดี๋ยวเราจะมาแกะ เอาเราไม่ได้เอาอะไรมาแกะอยู่ เอาเอามือแกะ
เอาเลยเลย
แกะเลยบอก อืม โอ้มาแล้ว พี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นต้นมะม่วง มาแล้วมะม่วง มะม่วง มะม่วงขายตึก
หืม
มะม่วงขายตึก
มะม่วงอะไรนะ
มะม่วงขายตึก นี่ไงมะม่วงพันธุ์มะม่วงขายตึกมาแล้ว
เหรอไม่ได้ขายคอนโดเหรอ
โอ้โห ไม่ไม่ไม่ <laughs>
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านและท่านผู้ชมนะคะวันนี้แม่ดาวแฟมิลี่นะคะ
อุ้ยสวยมากเลยแม่ดา
ฮะ
สวยมาก
วันนี้แอนบอกว่าให้แม่ดามาทำภารกิจนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ให้แม่ดามาช่วยปลูกต้นไม้เป็นสิริมงคลให้นะคะ
ได้ยินชื่อมะม่วงว่า
ขายตึก
ขายตึก
เป็นพันธุ์ที่อร่อยมาก
เอาเอา
อร่อยจริงๆ
ขายคอนโดดีไหม
<laughs> ขายขายคอนโดใช่ไหมโอ้แต่พันธุ์ของเขาเป็นชื่อพันธุ์นะคะ
อ๋อ
เป็นชื่อพันธุ์ของเขา
อันนี้อันนี้สั่งมาเหรอแอน
สั่งมาค่ะ
เอาไม่ได้ไปซื้อที่ตลาดเหรอ
ไม่ไม่ค่ะ ไม่มีขายในตลาดค่ะ
อ๋อที่ท้องตลาดไม่มี
ไม่มีค่ะ โอ้โหแม่ดาสวยมาก
อ๋อ ไหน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 
นี่คืออะไรรู้ไหม
อันนี้พันธุ์อะไร
มะยมชิด
อ๋อลูกใหญ่หรือลูกโต
โอ้โหลูกใหญ่มากพันธุ์ดีด้วย
แล้ว แล้วเปรี้ยวหรือหวาน
ฮะหวาน
เหรอ
พันธุ์ที่มีแบบ เป็นแบบนี้เลยนะ
อ๋อแบบหวานเลย
เออ เอาแบบพันธุ์อย่างดีมานะคะ เนี่ย
โอ้
เออ
คันไม้คันมือแล้วนะคะ เอฟ ซี
โห
บอกที่มาเลยตรงไหนดี
อ่ะ อ่ะ อุ้ยไม่ <laughs> ไม่ได้
เอาลงตรงไหนดีไหนปุ๋ยคอกของ
อืม
ปุ๋ยคอกของแอนอยู่ไหน
เดี๋ยวไปเอาปุ๋ยก่อน
เออไปเอาปุ๋ยคอกมา
เออ
ถ้ามีปุ๋ย
โอ้โหนะไปนะอ่ะไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปเอาปุ๋ยก่อน
ถ้า เออถ้ามีปุ๋ยนั่นก็เอามานะปุ๋ยเม็ดน่ะ
เออ ปุ๋ยเม็ดบอก
อืม
นี่นะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราไปเอาปุ๋ยปลาดาก่อน
โอ้เขาก็มัดอย่างดีเลยนะเนี่ย
เราต้องเดินผ่านน้ำไปหรือเปล่า
ลุยไปเลยโอ้โหอันนี้คือมะยมชีสนะคะเขาก็มัดติดกับกล่องไว้นะไม่ให้มันไม่ให้มันเคลื่อนไหวโอ้อืมเป็นยังไงน่ะไม่ได้เอามีดมาเนาะมะยมชีสมะยมชีสนี่แหละปลูกหน้าบ้านลูกจะได้สวยนะ เขาเพิ่งฉีดตามมาใหม่ๆนะเนี่ย อุ้ยมันต้องเอามีดแล้วล่ะ เราก็แกะออกให้หมดอ่ะ อันนี้ก็ต้องแกะออกมั้ง มันต้องมีมีด มันต้องมีมีดมาแกะออก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ป้าดาไม่รู้ปุ๋ยมันใช้ได้ไหมมันโดนน้ำ
ไหนได้
ปุ๋ยขี้วัว
โดนน้ำก็ใช้ได้
อันนี้เป็น
นั้น
ขี้เถ้าถ่าน ใช้สำหรับบำรุงดิน
เหรอ
บำรุงต้นไม้ อืมอันนี้ อันนี้ นี่นี่ป้าดามันเป็นอย่างเงี้ยใช้ได้ไหม
ได้ ดีเลยมันเปลี่ยนมาดี
เหรอ นะก็ไปเอาปุ๋ยนะคะมา ให้ป้าดา
อันนี้เอาออกเลยแอน
จ้าจ้า
นี่แกะออกเลย
เออเราต้องแกะออกนะเพราะเราดูไอ้นั่นมา
ถ้าไม่แกะมันมันมัน
มันไม่โต
ไม่โต มันหายใจไม่ออก
ใช่เขาบอกว่า หายใจไม่ออก
แล้วมันก็จะตาย
ใช่แล้ว เราเพิ่งดูแมปแมปเองเมื่อวานนี้
เหมือน เหมือนกับเรารัดแขนไว้นะเอายางมารัดดูสิเดี๋ยวมันก็
เออ
เลือดไม่วิ่งผ่านมา
ใช่
แน่นนะมันต้องมีมีด
ได้จู
ใช้ดู โอ้ต้นยางนา
มายงชิดเราต้องปลูกตรงไหนหลังบ้านเนาะ
มะยงชิดนะ
เออ
แต่ลูกมันสวยนะ
ลูกสวย
อืม ปลูกหน้าบ้านเหลืองอลามเลย
เหลืองอร่ามเลยใช่ไหม
ใครจะปลูกหน้าบ้านหลังบ้านแล้วแต่เจ้าของ
อืม มะม่วงมะยมชิดตรงนี้เลยไหม
แล้วแต่เจ้าของชี้บอกเลยว่าจะอยู่ตรงไหน
จ้ะ มะยมชิด มะม่วง มะยมชิด มะยมชิดก็นิยมปลูกหน้าบ้านเนาะ ไหม
มันมันลูกสวยไง
ลูกสวยลูกสวย โอเคได้แล้วเนาะ
ได้ละ
อ่ะไปทำไงต่อ
ก็ปักหลุมไว้ว่าจะเอาตรงไหนจุดไหนยังไง
โอเคอ่ะเดี๋ยวบอกจุดก่อนจุดก่อนเอาเอา เอามะม่วงก่อนใช่ไหม
นะแอนไปเอาหลุมไว้เลยนี่
อ่ะ ไป
ทำหลุมไว้เลยว่า
เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นเขตแดนเนาะ
ต้นต้นไหนยังไง
ตรงนั้นมันเป็นเขตแดน
เออ
ตรงระหว่างตรงนี้มันเป็นเขตแดนอยู่
จ้า
เพราะฉะนั้น เราก็ต้องเว้นวรรคก่อน
นั่นแหละ
เว้นวรรคไว้มาปลูกตรงนี้
นั่นแหละโอเคละ
นี่เนาะ อันนี้คือมะม่วงมะม่วงก็ปลูกห่างกันใช่ไหม
อ่าได้สามต้นพอดี
เออไป
แล้วฝั่งทางโน้นล่ะ
ฝั่งนู้นเดี๋ยวค่อยมาลง
แล้วฝั่งทางนี้ล่ะ
เออเดี๋ยวค่อยมาลงอีกมีอย่างอื่น
อืม
มีอย่างอื่นอันนี้ ตรงนี้เนาะ เหมือนกันไหม อันนี้ต้นที่สอง มะม่วงมะยมชิดมะม่วง นี่นะคะ
มะยมตรงนี้บอก
มะมะม่วง
มะยมชิดตรงนี้
ฮะ
มะยมชิดตรงนี้
เอาตรงนี้บอก ตรงนี้นะ
เพราะว่ามะยมชิดแล้วเอามะม่วงข้างนอก
อ๋ออ่ะโอเค ไปเราต้องปลูกห่างกันเนาะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวดินมาเดี๋ยวเราค่อยยกใหม่ โอเค อ้าวมะม่วง ทำสวยมาก สวยมากเลยนะเนี่ยต้นแบบดู เอฟ ซี ต้นมาแบบสมบูรณ์อ่ะ ดูเขียวมากเลยสวยมาก
ดินใหม่ๆมันจะสวยงามไป
อืม
จะมาช่วยบ้าโอ้ยมันต้องมาหอมขนาดนี้ก็ได้เออรัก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 
นะ สาธุ เจ้าที่เจ้าทางปลูกต้นไม้แล้วเด้อ
รักจ้า รักจ้ารักจ้า ไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะขุดหลุมก่อนเดี๋ยวแม่จะขุดหลุมก่อน
อ่าสาธุสาธุสาธุนะคะโอ้มาร่วมยินดีทั้งสี่ตัว
เออ
เจ้าที่เจ้าทางเด้อจ้ะ มาปลูกต้นไม้แล้วนะขอให้แบบดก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 
ดกดกดกดดก
อืม
ต้นนั้นเราปลูกลึกนะตรงนี้มัน
อืม
มันโตช้า จากที่วัวใส่นี่นะ ดินแบบนี้แหละโอ้ปลูกอะไรก็งาม
นี่นะ ไม่ดินที่วัวบอก
ดินอันที่เรา
อันนี้ไม่เป็นไรใช่ไหมเป็นเชื้อรา
เอามาเลย
บอก
ไม่พูดถึงว่าดินที่เรามาใหม่ๆเนี่ยมันยังหลวมๆมันยังไม่แน่นไงเพราะเดี๋ยวมันไม่พอสามหลุมนะ
อืม อืม บอกเออเออ
แล้วก็เทดินข้างหน้า
อันนี้เราให้ประดาปลูกนะเราเก็บ
มา
ค่ะโอ้ ดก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  อันนี้เขาใส่แกลบเนาะ อืม
อัดเก็บมันเวลาโยกย้ายมันจะไม่เบา
ค่ะ
เวลาขนส่งมันจะเบา
เออ
เขาบอกว่าอย่าบังแสง
อย่าบังแสงเออเออเออ อ่ะ ดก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 
อีกะลีอีหีเขียวอีลูกดกป๊าดลูกสมาดกมาดกแท้เนาะทั้งกินทั้งขายทั้งทานก็ไม่เหมือน ทั้งกินทั้งหาบทั้งเอารถมาลากมาแกกับมาเบิดจังมันดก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 จนจะล่มแล้วเอาไม้มาค้ำเอาไม้มาค้ำเร็ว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  เอาไม้มาค้ำแน่ป๊าดดกคักดกแน่
เอาไม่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 
ไม่มาค้ำเอาไม้มาค้ำ จังแม่นลูกดกเนาะจังแม่นหน่วยใหญ่หน่วยยาวเนาะโอ้ย ดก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 
เอามันไม้น้ำก็ได้ดิ ดกเด้อเอาเอา ไป อ่ะนะมะยมชิดไปแล้วนะคะต่อไปก็มะม่วงนะคะ เอฟ ซี
โอ้ยดินอันนี้เหรอมันขึ้น ดินมันดำ หน้าดิน เจอหน้าดิน ก็เราก็มาไปด้วย
ว่าอยู่
ปลูกมะม่วงนะคะมาลุ้นกันนะคะว่าจะดกขนาดไหน
ของคอยซูมแล้ว
เหรอ
เออได้บ่
โอเค
อืม โอ้รับแสงรับแสง
อืม ตอนนี้ปลูกมะม่วงนะคะ ขุดลงมาเจอหน้าดินพอดีนะคะดินดำ
อืม เราต้องรดน้ำไหม
ดินเปียกอยู่รดรดก็ดี
จ้ะ
รดให้ดินมันเข้ากันไง
โอเค
ดินที่เราผสมนะ
อืม
เราลดแล้วค่อยอัน ค่อยๆกดลงไปพร้อมกับน้ำนะ
อืมกดอย่างนี้นะ
ค่อยๆกดลงไปทีละน้อย
กดอย่างนี้เนาะ เออ
พอให้ดินมันเข้ากันก็พอแล้ว โอ้โหเจอดินดำนะเอฟ
อุ้ย ปาดดินสวยจน
ซี โอ้ยตรงนี้นะงามแน่นอน
อืม
เจอดินดำแล้วนี่
โอ้สวยเลย
ถ้าเจอดินดำนี่ยิ่งกว่าเจอสมบัตินะเนี่ย
อืม
เราช่วยกันเลย ขี้วัวมาใส่นะคะถ้าเราได้ปุ๋ยเคมีนะใส่ปุ๋ยเคมีสักหนึ่งกำมือนะคะหรือสองกำมือก็ได้นะคะ
บอกเราเรามาใส่ลังได้ไหม
ใส่หลังได้
อืมอืม อืม
สมดินไปก่อน ถ้าเรากลัวรากเน่าเราก็ใช้ปูนขาวมาผสม
อืมอันเนี้ยอันนี้กัน กันเอ่อกำจัดเพี้ยแป้งเพี้ยไฟ
รากเน่า เออดีแล้ว
อ่ะ นี่เห็นไหมก็บอกว่าพันขายตึก
ก็คือมะม่วง
แต่เราจะขายคอนโด
พันนี้นะคะมะม่วงพันนี้นะคะขายตึกขายคอนโดเลยนะคะ
อืม เนี่ยมะม่วงนะคะ ลงมะม่วงแหละ
ดูดูดูดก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 กะหรี่กะหรี่กะหรี่เที่ยว
เนี่ยค่ะ
ออกลูกดกดกนะคะ
ดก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 ดดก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 ดดกดกดดก
ออกลูกตลอดปีตลอดชาตินะคะออกลูกไม่เคยหยุดไม่เคยหย่อนนะคะ
ดกเด้อดกดกเด้
ด
อ
กดกจน
อืม เออ
ง่ากองผู้อ้อกองเห็นเนาะดกเห็นเนาะ
เออ
นี่ค่อยๆเอาน้ำหดแล้วค่อยลดลง
เออเออ
ดกดกดกดินก็งาม
อืม
ดินดำน้ำซุ่ม
เดี๋ยวไม่ไปไปเอาน้ำมารด
ดินงามดินงาม
ไป เดี๋ยวเราจะไปต้นที่สามโต
ข้างหลังอีกสี่ต้นเลย ซื้อแบบ ซื้อแบบแถมลูกมาเลยนะดีที่สุด
เออเอา
ค่อยได้ค่อยได้ไปตลาดก่อน
ดี
ให้ดินหลวมปลูกอะไรก็งาม เออปลูกมะละกอก็ได้นะแอนมีอีกข้างหลังบ้าน ซื้อมะละกอมาสักสามต้น นะ
เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้ กล้วยไปเอาหลังบ้าน
อืมเอาพันธุ์
กล้วยหอมทองอ่ะ
เอาพันธุ์ที่ตำแล้วก็เอาพันธุ์กินสุก
อืม เออ
พันธุ์กินสุกมันจะเป็นแขกดำลูกใหญ่ๆนะ
เออ
อืม ขอแขกเอาไว้ใส่อีก ดินมันเปียกดีเนาะ ฝนลงแล้วดินมันเปียกดีดิน
เดี๋ยวเราก็เก็บไว้ตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องมาปลูกอีก
ดินมันเย็นนะดินมันไม่ร้อน
เดี๋ยวเราไปตักน้ำก่อน ตักน้ำใส่ถุง ดีนะมีน้ำใกล้ๆ
มันจะออกรากใหม่หรือรากมันดำแล้ว มันร้อนเกินรากมันเลยดำเดี๋ยวมันจะโป่งรากใหม่แล้ว
อย่างนี้บอกป้าดากดอย่างนี้บอก
เออ ค่อยๆกดลงมานั่นแหละ
อืม
นี่นะคะดกดกนะคะ มะม่วง พันธุ์ดี ออกลูกตลอดทั้งปี มะม่วงขายตึกขายคอนโดนะคะโอ้โห กินไม่หวัดไม่ไหวนะคะ ดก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  เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ แอนก็หาอะไรหา ต้นหอมหอมเนี่ย
เออเอาอะไรมาปักเนี่ย
ปลูกอะไรก็ได้ปลูกไม่ปลูก ปลูกถั่วปลูกแตงปลูกถั่วฝักยาวปลูกอะไรก็ได้
เดี๋ยวเรารดน้ำให้เขาก่อน
เออรดน้ำให้ดินมัน ให้ดินมันลงไปนะ นี่ให้ดินมันลงไป เราก็ค่อยๆกดลงไปตามน้ำนี่แหละ มันจะได้แน่นมันจะได้ไม่ล้ม
เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดู เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูนะคะ นี่ มุม อันนี้ก็จะเป็นมุม ต้นมะยมชิดนะคะเขาเรียกว่าพันธุ์ดีมาก นะ แล้วก็มีต้นมะม่วง มะม่วงนะคะ นี่ มาปลูกแล้วนะคะ ทุกคน เราก็จะปลูกห่างจาก เขตนะคะ แนวที่เราจะทำรั้ว นะคะทำรั้วบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้อง ปลูกขยับมาทางนี้หน่อยนะคะ อ่ะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณป้าดา นะป้าดามาให้ป้าดาช่วยปลูก นะเพราะว่าป้าดามือเย็นปลูกอะไรก็ขึ้น อ่ะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ